ได๋ ไดอาน่าเคลื่อนไหวสั้นๆ หลังทักษิณชินวัตรยกเลิกกลับไทย เรียกได้ว่าเป็นการรอคอยของตระกูลชินวัตรที่ยาวนานค่ะ แต่แล้วอุ๊งอิ๊งแพทองธารลูกสาวคนเล็กของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ก็ได้ประกาศข่าวดีนะคะว่าทักษิณกลับไทย 10 สิงหาคมนี้ที่สนามบินดอนเมืองค่ะ เนื่องในวันเกิดอายุ 74 ปี ท่ามกลางความยินดีคอมเมนต์กันสนั่นอินสตาแกรมเลยล่ะค่ะ ล่าสุดก็ทำเอาร้อนระอุโซเชียลนะคะ เมื่อนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ได้กล่าวถึงทักษิณว่ายกเลิกกลับไทยแล้ว โดยได้ระบุข้อความว่าเกมพลิกทักษิณถอยยกเลิกกลับไทยสถานการณ์เปลี่ยน สัญญาณอันตรายเกินคาดเดา อีกทั้งยังได้คอมเมนต์เป็นเนื้อเพลงไว้ใจของอำพลลำพูนอีกด้วยค่ะ พร้อมกับติดแฮชแท็กโดนหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ล่าสุดได๋ ไดอาน่าพิธีกรชื่อดังก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวสั้นๆนะคะ หลังจากมีข่าวว่าทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรียกเลิกการกลับไทยค่ะ โดยเธอก็ได้โพสต์ว่าทั้งหมดก็แค่เกม และคอมเมนต์ว่ายิ่งเข้าใจยิ่งไม่เข้าใจ ยิ่งกว่าเข้าใจเลย ไม่เข้าใจว่าทำไม รอดูนะว่าแม่นเหมือนตอนทำนายโควิดไหม ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายเลยล่ะค่ะ